กุหลาบวันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน ใครต้องการช่อไหนเลือกได้เลยนะคะสวยมากมากค่ะทุกคนสวยสวยสวย อันนี้น่าจะประมาณ500หรือ600ได้นะคะ สวยค่ะแต่ละช่อนะคะนี่ วาเลนไทน์ค่ะสวยไหมคะ สวยมากเลย นี่ แต่ละช่อเนาะ สวยแท้ ไปค่ะดูกันเลยแต่ละร้านละร้านนะคะ พามาเช็คกุหลาบนะคะวันนี้วาเลนไทน์ ช่อนี้500นะคะทุกคน สีขาว12ดอกนะคะอันนี้200บาทนะคะแล้วช่อนี้ล่ะคะช่อนี้
500
500เหมือนกัน อันนี้ก็500นะคะนี่ อันไอดอกลิลลี่เนี่ยล่ะคะดอกลิล
เท่ากัน
เท่ากันหมดเลยเหรอ500หมดเลยเหรอ500หมดเลยนะคะ อันนี้500ทั้งหมดเลยนะคะนี่สวยค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยโหนี่ก็สวย500นะคะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ
ไฮเดรนเยียค่ะ
ไฮอินเดีย
ไฮเดรนเยีย
โอเค นี่นะคะทุกคนไฮอินเดียนะคะเนี่ยสวยมากเลยค่ะ โอ้ยถ้าขายเป็นช่อช่อเท่าไหร่คะ
80ค่ะ
80 บาท
ค่ะ
โอ้สวย นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ สวยค่ะ สวยสวย โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ไป ดูไปอีกนะคะ ช่อนี้900นะคะทุกคน2 4 6 8 10 12 14 16 19 19 ดอกนะคะทุกคน900 บาทนะคะ แล้วช่อนี้ล่ะคะแต่ละช่อละช่อราคา ฮะ
800
อันนี้800 800ทั้งหมดเลยปะ
มีร้านราคา
มีหลายราคาด้วย อันนี้800นะคะนี่ อันนี้ไม่รู้ราคานะคะอันช่อนี้ล่ะคะ ช่อนี้เท่าไหร่จ๊ะ อันนี้1,100นะคะนี่โอ้โหสวยค่ะแต่ละช่อนะคะทุกคนนกแก้วพามาดูกุหลาบวาเลนไทน์ค่ะนี่นะคะนี่ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่สีขาวนะคะ แต่ปีนี้กุหลาบถ้าจะมาแพงนะคะทุกคน แพงมากๆเลยแหละ นี่ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยค่ะ นี่ ตามอินเทนหน่อยนะคะตามอินเทน นี่ อันนี้คือกุหลาบนำเข้านะคะไอ้ดอกใหญ่นี่ราคาเท่าไหร่คะ
กรัมละ600 บาทครับ
กำละ600 บาท
ครับ
โอ้ ปีนี้
กุหลาบ
กุหลาบแพงมากเลยเนาะ
ครับผมก็
โอ้600ทุกคนเบอร์ A นะคะ600 บาทนะคะต่อกำนะคะมีอยู่10 ดอกนะคะตกดอกละ60 บาทเลยนะคะปีนี้กุหลาบ
เป็นเกรดเอนะครับเป็นเกรดเอเป็นไม้เกรดดีเลยไม้แบบนี้ครับ
ใช่อ่ะเป็นไม้เกรด A นะคะไม้นำเข้านะคะ โอ้โห
แต่ถ้าอย่าง
จะกล้าไหมปีนี้
ตกเกรดนี่ก็ ราคาไม่แพงครับผมราคาถูกกว่านี้แต่ว่าหมดแล้วครับ
โอ้ ปีนี้ขายไม่ลงแน่ๆเลย แพงมากเลยอ่ะ
ถ้าพี่จะขายต่อถ้าที่คนขายนี่มันต้องดูแหล่ง้
โอ
ถ้าเป็นแหล่ง
ตกดอกละ60 บาททุกคนกุหลาบปีนี้แพงมาก
หรูไหมล่ะ
โอ้โห แล้วช่อนี้เท่าไหร่คะ
ช่อนี้เหรอครับ1,000 บาท
1,000 บาท แล้วอย่างนี้อะคะ
แบบนั้น1,200 ครับ
1,200โอ้ สุดยอดเลยค่ะ แล้วเลขช่อนั้นล่ะคะนั่น
อันนี้5,000ครับ
อันนี้5,000โอ้ ทุกคนช่อนี้5,000 บาทค่ะ สุดยอดเลยตกใจเลย โอ้ มีคนสั่งหรือยังคะท่าน
มีแล้วครับมีแล้วครับออเดอร์
มีคนสั่งแล้วด้วย
สั่งแล้วครับเดี๋ยวเขามาแล้ว
โอ้โห5,000 บาทค่ะช่อนี้โอ้โหจับได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่
ช่อนี้นะคะทุกคน5,000
จำนวนดอก
บาทค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะโหสุดยอดนะคะกุหลาบช่อนี้นะคะสุดยอดสุดยอดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้ใครได้ช่อนี้นะคะปลื้มหน้าดูเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะบอกนะคะ150 บาทนะคะต่อกระถางนะคะแล้วเธอเอาไปแล้วเธอดูแลหัวใจฉันให้ดีๆนะคะแม่ค้าบอกนะคะก็นี่ก็คือต้นหัวใจนะคะเขาทำเป็นรูปหัวใจนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทำเป็นรูปหัวใจนะคะ นี่นะคะเขาทำเป็นรูปหัวใจนะคะทุกคนสวยๆค่ะนะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะจับให้ดูนะคะว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ นี่ฉันให้หัวใจเธอแล้วเธอรักษามันไว้ให้ดีๆนะคะ <laughs> นี่ก็คือหัวใจของฉันนะคะ สวยงามมากๆค่ะนะ นี่ค่ะนี่ สวยงามนะคะนี่สวยงามมากเลยนะคะ นี่500 บาทค่ะทุกคนแล้ว3 ดอกนี่ล่ะคะ3 ดอกก็300ถ้าดอกเดียวเนี่ย ไอดอกเดียวนี้150 บาทนะคะ1 ดอก150 บาทนะคะ3 ดอก300นะคะ6 ดอก500นะคะนี่ อันนี้100 บาทค่ะเอ้ยนี่150 บาทนะคะนี่ น่ารักน่ารักค่ะ สวยงามค่ะ ไปค่ะเดินดูกุหลาบด้วยกันค่ะวันนี้วาเลนใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะ นี่300 บาทนะคะนี่300 บาท ปีนี้นะคะทุกคนนกแก้วไม่กล้าขายเลยค่ะพวกกุหลาบนี้พามาเดินดูตลาดดอกไม้นะคะทุกคนโหปีนี้กุหลาบมาแพงมากมากเลยค่ะนะคะ สุดยอดเลยนะคะกุหลาบปีนี้นะคะ
ใช้อะไรจ้ากุหลาบจีนกุหลาบ
เอใหญ่เท่าไหร่คะ
เอใหญ่700แล้วก็ 600 20 ดอกนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอใหญ่ 20 ดอก
600ไซส์บีมี20 ดอก
600 บาท โอ้นะคะ
ใหญ่ใหญ่มากปีนี้กุหลาบใหญ่มาก
กุหลาบใหญ่มากแต่ราคา
ราคาก็มาแรง
ใช่ราคามาแรงมากเลยปีนี้หนูไม่กล้าขายกุหลาบเลยอ่ะ
รับเอาแต่ออเดอร์กันไปนี้
แพงมากเลยอ่ะ
มันไม่มีตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะเขาฮิตขายต้นไง มันก็เลยไปขายต้นกันหมด
โอ้โหกุหลาบแพงมากเลยปีนี้
ดึงเลื่อนนิดเดี๋ยวจะเอาไอ้เนี่ยเข้านะ โอ้
กุหลาบมาแพงมากเลยนะคะทุกคนปีนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
อันนี้เอาเลื่อนมา
โอ้โห สุดยอดเลยอัน
ใหญ่ใหญ่อะถ่ายรูปก่อนเขาจะถ่ายรูปก่อน ใหญ่เบ้อเลย
นี้ B นะคะนี่
จากไซส์บี
ไซส์ B นะคะ
A ก็มีจ้ะ
ไซส์ B นะคะทุกคน
A อะไรใหญ่
นี่นะคะไซส์ B นะคะนี่ ไซส์ B ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ700 บาทนะคะ
หกจ้ะ
600 บาทนะคะ
มี20 ดอกถ้าเป็น A เนี่ย
อ๋อ 20 ดอกนะคะ600 บาทนะคะโห
แต่ว่ามันจะยาวแต่มันไม่ใหญ่กว่า
อันนี้700 บาทนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็20 ดอกนะคะ
ถ้า B 6 A 7บอกเข้าไป A ไม่ค่อยมีมีแต่
นะคะ
B เยอะ
B จะมาเยอะใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้ก็คือ 7A นะคะโห700 บาทนะคะ700 บาท
เอาไอ
20 ดอกละ 35 บาท
้ยาวอ่ะเข้าไปข้างหลังให้ได้
ก็ได้อยู่นะ
อุ้ยสีไม่เอาเลยมีแดง
สวยงามมากเลยนะคะทุกคนสุดยอดเลยราคากุหลาบปีนี้นะคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะคะ โอ้สุดยอดเลยอะราคากุหลาบปีนี้
เท่าไหร่นะ
นี่นะคะ
ทีนี้
กุหลาบนำเข้านะคะนั่นไง ถ้าเป็นหนองนำเข้านี่10 ดอก500ใช่ไหมคะ
ได้
อันนี้เป็นกุหลาบ
ไปเชียงใหม่แต่ว่าพันฮอลแลนด์
เชียงใหม่ พันฮอลแลนด์นะคะ
แต่ว่ามันไม่ได้มาจากฮอลแลนด์นะ
โอ้โหทุกคนปีนี้นะคะกุหลาบ สุดยอด
เอาอันนี้ไปให้ด้วย
รับไม่ไหวนะคะปีนี้สุดยอดสุดยอด
สีส้มไปให้อยู่ข้างได้
แพงเกิน
เนี่ยไปอยู่กับพวกมัน
อันนี้นะคะทุกคนราคานะคะเป็นดอกไม้จีนนะคะเกรดอะไร A
เอ
เกรด A นะคะดอกไม้เกรด A นะคะทุกคนนี้นะคะก้านใหญ่นะคะนี่ราคานะคะ ก้านใหญ่นี้นะคะ900 บาทนะคะต่อกำนะคะ โอ้โหปีนี้นะคะทุกคนดอกไม้มาแรงมากมากเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะอันนี้สงสัยมาเฉพาะที่ลูกค้าสั่งแน่ๆเลยนะคะ สุดยอดนะคะปีนี้กุหลาบสุดยอดสุดยอด นะคะอันนี้ก็ 7A ใช่ไหมคะอันนี้ก็ A นะคะ20 ดอกเหมือนกัน900 บาทเหมือนกันนะคะ
800
อ่ะ ทำไมมาราคาไม่เท่ากัน
อันนี้ตะข่ายนะเปิดหน้า
อ๋ออันนี้ตะข่าย อันนั้นเปิดหน้าถ้าเปิดหน้าจะแพงกว่า อ๋อเพราะว่ามันเห็นดอกเห็นอะไรใช่ไหมโอเค อันนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะยังไม่ได้เปิดหน้านะคะยังไม่ได้เปิดตาข่ายออกนะคะอันนี้800 บาทนะคะ20 ดอกเหมือนกันนะคะตกดอกละ40 บาทนะคะปีนี้นะคะกุหลาบมาแพงมากมากเลยทีเดียวเชียวนะคะทุกคน แต่ตัวนี้เป็นของจีนนะคะนำเข้านะคะนี่ ดอกไม้จีนนะคะกุหลาบสีแดงนะคะปีนี้แพงมากนะคะไปค่ะดูเรื่อยๆนะคะอันนี้เปิดหน้านะคะ อันนี้เปิดหน้าเท่าไหร่นะ
900
900 บาทเนาะนี่เปิดหน้านะคะนี่900 บาทนะคะปีนี้นะคะ สีแดงอันนี้ของจีนนะคะนี่นำเข้าจากจีนนะคะนี่ ปีนี้นะคะกุหลาบสู้ไม่ไหวจริงๆนะคะแล้วสีขาวนี่ล่ะหนู
เหมือนกัน
900 บาทเหมือนกัน
800 บาท
แต่ <laughs> อันนี้นะคะสีขาวนะคะทุกคน800 บาทนะคะยังไม่ได้เปิดตาข่ายนะคะแต่ถ้าเปิดตาข่ายเห็นหน้านะคะก็จะขายราคาหนึ่งนะคะทุกคนสวยงามมากๆค่ะแต่กุหลาบปีนี้มาแพงมากนะคะ ปีนี้เราก็ไม่ขายก็แล้วกันเนาะเราก็ดูของเขาไปก็แล้วกันนะคะปีนี้จอดค่ะ ราคากุหลาบแรงเกินค่ะปีนี้ นะคะนี่สวยมากมากๆเลยนะคะดิ โอ้โหสีม่วงก็ม่วงจริงเป็นจริงเป็นจังเลยเนาะ นี่นะคะนี่ อะไรนะลายเซนทัสลายเซนทัสนะคะตัวนี้นะคะไม่ใช่กุหลาบนะคะ ถ้าเมืองเหนือเขาเรียกแต่กุหลาบเวียงพิงนะคะตัวนี้ นี่นะคะสวยค่ะ สวยๆทางนั้นเลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะงามมากเลยค่ะทุกคน ช่อเท่าไหร่คะนี่ถามมาอีกทีนึง 2,500 2,500ต่อช่อนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะนี่นะคะ สวยค่ะสวย นี่นะคะนี่ สวยงามนะคะแต่ละช่อละช่อนะคะนี่ 2,500นะคะนี่ ใครได้ไปนี่ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ สวยงามไหมคะทุกคน นี่ สุขสันต์วาเลนไทน์ค่ะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้วชาแนลด้วยนะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย